365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 63 องค์พระผู้เป็นเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 446 พันธสัญญาเดิมฉบับแปลเป็นภาษากรีกใช้คำว่า คิริออส เท่ากับเจ้านายหรือองค์พระผู้เป็นเจ้า แปลพระนามลึกล้ำภาษาฮีบรู ยาเวห์ ที่พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่โมเสส คำนี้ซึ่งแปลเป็นภาษาละตินว่า Dominus หรือเป็นภาษาอังกฤษว่า The Lord เป็นพระนามที่อิสราเอลใช้โดยเฉพาะเพื่อเรียกพระนามพระเจ้าของตน พันธสัญญาใหม่ก็ใช้พระนามที่มีความหมายทรงพลังนี้กับพระบิดา และพร้อมกันนั้นยังใช้ในความหมายใหม่กับพระเยซูเจ้า และดังนี้จึงเป็นการยอมรับด้วยว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 447 เมื่อทรงโต้เถียงกับชาวฟาริสีถึงความหมายของเพลงสดุดีบทที่ 110 พระเยซูเจ้าก็ตรัสเป็นนัยว่าพระองค์ทรงตำแหน่งนี้ แต่ยังตรัสถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนกับบรรดาอัครสาวก ตลอดช่วงเวลาที่ทรงเทศสอนประชาชน พระองค์ทรงสำแดงให้ทุกคนเห็นว่าทรงอำนาจเหมือนพระเจ้าเหนือธรรมชาติ เหนือโรคภัยไข้เจ็บ เหนือปีศาจ เหนือความตายและบาป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 448 หลายต่อหลายครั้งในพระวรสาร ประชาชนที่เข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้าทูลเรียกพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ตำแหน่งนี้เป็นพยานยืนยันถึงความเคารพและความเชื่อมั่นของผู้ที่เข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้า และขอให้พระองค์ทรงช่วยเหลือและรักษาโรค การทูลเรียกดังกล่าวโดยการดลใจของพระจิตเจ้า แสดงถึงการยอมรับพระธรรมล้ำลึกว่าพระเยซูเจ้าคือองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อพบพระองค์หลังจากทรงกลับคืนพระชนมาชีพแล้ว การทูลเรียกพระนามเช่นนี้เป็นการถวายนมัสการแด่พระองค์ด้วย องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าและพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ถ้อยคำเช่นนี้จึงรวมความหมายถึงความรักและความเลื่อมใสที่ปรากฏเป็นอัตลักษณ์ของธรรมประเพณีคริสตชนตลอดมา เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านี่ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 449 เมื่อสูตรยืนยันความเชื่อตั้งแต่สมัยแรกเริ่มของพระศาสนจักรประกาศว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ยืนยันตั้งแต่ต้นว่าพระเยซูเจ้าทรงสมควรได้รับพระอานุภาพ พระเกียรติ และพระสิริรุ่งโรจน์ที่เป็นของพระบิดาเจ้าด้วย เพราะพระองค์ทรงมีธรรมชาติพระเจ้า และเพราะว่าพระบิดาทรงสำแดงพระเทวภาพนี้ของพระเยซูเจ้า เมื่อทรงบันดาลให้พระองค์กลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย และทรงยกย่องพระองค์ในพระสิริรุ่งโรจน์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 450 นับตั้งแต่เริ่มแรกของประวัติศาสตร์คริสตศาสนาแล้ว การยืนยันว่าพระเยซูเจ้าทรงอำนาจปกครองเหนือโลกและประวัติศาสตร์ ยังหมายถึงการยอมรับด้วยว่ามนุษย์ไม่ต้องยอมให้เสรีภาพของตนอยู่ใต้อำนาจใดๆในโลก แต่ต้องให้อยู่ใต้อำนาจของพระเจ้า พระบิดา และของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าโดยสิ้นเชิงเท่านั้น พระจักรพรรดิซีซ่าไม่ใช่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระศาสนาจักรเชื่อว่ากุญแจศูนย์กลางและจุดหมายของประวัติศาสตร์มนุษยชาติทั้งหมดพบได้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระอาจารย์ของตนเท่านั้น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 451 คำอธิษฐานภาวนาของคริสตชนมีวลีว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าปรากฏอยู่ทั่วไป เช่นในคำเชิญชวนให้อธิษฐานภาวนา Dominus Vobiscum พระเจ้าสถิตกับท่าน หรือในวลีลงท้ายบทภาวนา Per Dominum Nostrum Iesum Christum เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย หรือในคำโห่ร้องด้วยความหวังอย่างมั่นใจว่า มารานาธา องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา หรือมารานาธา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดเสด็จมาเถิด อาเมน ข้าแต่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า เชิญเสด็จมาเถิด
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า